สิ้นสุดการรอคอย บุ้ง สะธี คลอดลูกชายคนที่สองทายาทคนใหม่ตระกูลใบหยกแล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ บุ้ง สะธี ทายาทตึกใบหยกนั้น ได้ออกมาประกาศท้องลูกคนที่สองแล้ว โดยเธอนั้นได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Happy Birthday ครับพี่บุญ ครบรอบสี่ขวบของพี่บุญ หนูทำให้ชีวิตแม่มีความหมาย เปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอเป็นคนที่เข้มแข็ง เปลี่ยนจากเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว และได้ทำให้แม่รู้จักกับคำว่ารักอย่างถ่องแท้ ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้แม่และหนูได้เกิดมาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณหนูที่ทำให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน สี่ปีที่ผ่านมาหนูสอนให้แม่ได้เข้าใจโลกเข้าใจความรัก เข้าใจกับคำว่าให้และเสียสละ วันเกิดในปีนี้แม่ขอให้หนูโตอย่างสมวัย ใช้ชีวิตอย่างที่หนูอยากเป็น เป็นคนดีในแบบฉบับของหนู แม่จะเป็นกำแพงให้หนูพักพิง เป็นอ้อมกอดให้หนูซบเป็นแขนให้หนูจับ เป็นเข็มทิศนำทางตอนหนูหลงเป็นเพื่อนเมื่อหนูเหงา เป็นแม่เมื่อหนูท้อเป็นของเล่นให้หนูได้เรียนรู้เป็นมือที่คอยผลักดัน สุขสันต์วันเกิดครับลูกบุญหนูเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และดีที่สุดในชีวิตแม่ ปีนี้พิเศษหน่อยเด็กน้อยของแม่จะได้เป็นพี่ชายแล้วฮับ แม่รักหนูที่สุดเลย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อสิ้นสุดการรอคอย บุ้ง สะธี คลอดลูกชายคนที่สอง ทายาทคนใหม่ตระกูลใบหยกแล้ว โดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า โนสองมาแล้วคาบเสียเบน ท่ามกลางชาวเน็ตและคนบันเทิงที่เข้ามายินดีอย่างมากมาย ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ